สวัสดีครับอ่ะมาคลิปที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้แนะนำการ patch ไฟเป็นแบบ dimmer นะครับ คราวนี้เรามา patch เป็นแบบ fixture กันบ้างนะครับ คือไฟที่มี library อยู่ในเครื่องนะครับอ่ะ ขั้นแรกนะครับ ต่อจากหน้าเดิมเลยนะครับต่อจาก เฟรมเดิมเลย ก็ไปที่ patch นะครับ P A T C H นะครับ patch ปึ๊บ มาดูที่หน้าจอนะครับที่ soft button นะครับ ก็เลือกเป็นที่ fixture นะครับ หรือว่าตัว B นะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ คลิกที่หน้าจอก็ได้นะครับปึ๊บ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาให้เราค้นหานะครับ ก็ให้ขึ้น ให้เรา select fixture นะครับ เราก็คลิกที่ รูปคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ข้างนาฬิกานะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าจอคล้ายๆคีย์บอร์ดมาให้เรานะครับ ไฟของผมได้เซฟ ไว้ที่ชื่อว่า S P K นะครับ S P K ปึ๊บนะครับ ก็กดปิดนะครับ ก็จะมี สองตัวนะครับ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับเอาตัวใหญ่ก่อนก็ได้นะครับปึ๊บ ก็จะมี beam มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายอ่านะครับ เดี๋ยวจะ เอาเป็น beam สองสามศูนย์นะครับ beam สองสามศูนย์ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เอา strobe ไว้กัน strobe strobe แอล อี ดี นะครับปึ๊บสิบหก ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับอ่ะ คราวนี้ก็ไปที่ ดี เอ็ม เอ็กซ์ line ก็เลือก line ห้าเหมือนเดิม address นะครับ address ของผมตั้งไว้ที่ อ่า สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบ address นะครับ ช่องที่ สี่สิบปึ๊บปึ๊บ คลิก สี่สิบ นะครับ จิ้มบนหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่ะเลือกไว้ตรงนี้แล้วกัน สี่สิบ ก็จิ้มปึ๊บ อ่า strobe มาแล้วนะครับ exit clear นะครับ มาดูกันนะครับว่ามาไม่มานะครับ ไปที่ fixture นะครับ ก็จิ้มปึ๊บเลือก strobe แอล อี ดี นะครับ กด locate ปึ๊บอ่า ไฟมาแล้วนะครับ ไฟมาแล้ว ก็จะสว่างนะครับ ปิด อ่าเดี๋ยวเรามา มา ปิดไฟดูนะครับ กดที่ dimmer นะครับอ่ามาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะขึ้น dimmer แล้วก็ชัตเตอร์นะครับชัตเตอร์ก็คือ strobe ถ้าผมจิ้มตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าหนึ่งร้อยนะครับ อ่า strobe ทันทีนะครับอ่าสองห้าห้านะครับ ตั้งเป็นสองห้าไว้ครับปิดปึ๊บ อ่า ถ้าผมตั้งกด dimmer ไปที่ศูนย์อ่าไฟก็จะดับครับ อ่าปึ๊บ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยอ่ะ มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับที่ attribute break นะครับ ก็ไปที่ color นะครับอืม C M Y R G B นะครับ color อ่ะมันก็จะขึ้น red อ่า C M Y K green C M Y K แล้วก็ blue C M Y K อ่าผมลองปิด green นะครับ ปิด green ก็คือสีเขียวอ่าไฟก็จะเป็นออกม่วงๆนะครับ ก็คือแดงกับน้ำเงินอ่าปิดน้ำเงินปุ๊บอ่ะก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงอ่าก็ถูกต้องนะครับอ่ะถ้าปิดหมดนะครับอืมก็ดับนะครับ ถ้าเปิดแดงเขียวน้ำเงินนะครับอ่าก็ได้นะครับอ่าสมมติว่า save สีแดงนะครับ ผมผมตั้งเป็นสีแดงแล้วกันอ่าผมจะบันทึกนะครับ ก็กดที่ record นะครับ record cue ปึ๊บแล้วมาไว้ที่ช่องสองปึ๊บอ่ากด exit clear นะครับ exit clear ปึ๊บอ่าผมเคลียร์ไฟก็จะดับนะครับอ่าจะมาเอาสไลด์สองขึ้นนะครับอืมไฟแดงก็จะติดนะครับ ไฟแดงก็จะติดอ่าติดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะมา patch ต่อนะครับ เมื่อกี้ patch strobe แล้วอ่าเดี๋ยว patch พา แอล อี ดี ด้านล่างอีกสองดวงแล้วกันนะครับ ไปที่ ตรงไหนครับ patch นะครับ ปุ่ม patch P A T C H นะครับ patch ไปที่ตัว B นะครับ หรือว่า fixture นะครับ อ่ากดปุ๊บอ่า ไฟอยู่ที่ T N P นะครับ อันนี้เป็น โฟร์ in วัน ของบริษัทหนึ่งนะครับพี่ตีนะครับ ก็เลือกพา โฟร์ in วัน อาร์ จี บี ดับเบิลยู นะครับ แปด ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ก็ลายห้า ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ กับ สามสิบ นะครับ ก็ใส่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาจิ้มเลือกไว้ปึ๊บสามสิบปึ๊บปึ๊บนะครับ สามสิบ แล้วก็มาจิ้มปึ๊บอ่ะลองเคลียร์นะครับ exit clear อ่ะผมก็มา select นะครับ select แอล อี ดี สองดวงแล้วก็มากดอะไรครับ สีแดงครับ ปุ่ม locate อ่า มาไหมครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วสองดวงอ่ะเดี๋ยวมาเราจะตั้งเป็นสีอะไรดีครับ เอาสีเขียวแล้วกันนะครับ เราก็มาที่อ่า C R อ่า C M Y R G B นะครับอ่าปิดสีแดง สีน้ำเงินอ่านะครับ ได้แล้วสีเขียวอ้าวสมมติว่าถ้าผมจะเอาดวงล่างเป็นสีแดงนะครับ ดวงล่างก็เป็นเบอร์อะไรครับ เบอร์สิบนะครับ ผมก็มาคลิกที่เบอร์สิบเอาเบอร์สามสิบออกก่อนนะครับอ่าเลือกเบอร์สิบแล้วก็เลือกเป็นสีแดงปึ๊บอ่าเขียวแดงนะครับอ่ากด record cue นะครับ ไว้ที่สไลด์สองอ่าสไลด์สามนะครับ จิ้มที่สีน้ำเงินนะครับปึ๊บอ่า exit clear ครับอ่าดับแล้วนะครับเอาลองมาดูครับว่าเป็นสีแดงไหมอ่านะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ไฟ strobe อ่าเล่นลองเล่นดูครับอ่าอ่าเล่นได้แล้วนะครับตอนนี้เป็นแบบ manual นะครับ manual ก็จิ้มเอาเองนะครับ จิ้มที่คีย์บอร์ดจิ้มที่หน้าจอเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าผมชอบเล่นแบบ manual นะครับตุ๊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 บ ตึ๊บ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 แต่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 อ่านะครับโอเค นะครับคลิปนี้ก็การ patch นะครับ patch fixture นะครับ patch fixture เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ ท่านพี่ท่านใดนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็ ทำไว้เผื่อที่ให้น้องๆดูนะครับ ให้ทีมงานได้ไว้ดูนะครับ เวลาลืมนะครับ เวลาลืมกันลืมก็ได้ กลับมาเปิดดูได้นะครับ อ่าทำไว้ให้เด็กๆได้ฝึกใช้กันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ